7 วิธีในการได้ปลาทูน่า ก่อนอื่นต้องกระโดดพุ่งอย่างสุดแรง ปัง ล้มเหลว ข้อ 2 ต้องปีนแบบเงียบๆเหมือนสายลับ โครมพลาด ข้อ 3 ส่งเสียงเหมียวอ้อนๆให้หลงกันไปเลย เงียบกริบ แล้วก็พลาด ข้อ 4 ฟาดเบาๆแบบแมวเซินๆ ไม่จริง พลาดอีกแล้ว ข้อ 5 จ้องเขมงแบบจริงจัง สายตาต้องมีพลัง ทูน่ายังไม่มา ภารกิจล้มเหลวอีกแล้ว ข้อ 6 หมุงหัวเบาๆ แบบลูกแมวอ่อนๆ โชคไม่เข้าข้าง พลาดอีกแล้ว ข้อสุดท้าย แอบปีนขึ้นตักเจ้าของอย่างเงียบๆ แบบแมวอ้อนขั้นสุด ภารกิจพิชิตทูน่าสำเร็จ ภารกิจสำเร็จ ทูน่าคือของฉัน